นมัตถุ รัตนัตตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย วันนี้ขึ้นบทใหม่นะคะ บทที่ 21 อชฌัตตารมณติกะ ปฐมบท อชฌัตตารมณาธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่มีอารมณ์เป็นอชฌัตตธรรมอย่างเดียว หรือสภาวธรรมทั้งหลายที่กระทำอชฌัตตธรรมให้เป็นอารมณ์มีอยู่ องค์ธรรมได้แก่วิญญาณัญจายตนะฌานจิต 3 เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจิต 3 เจตสิก 30 ที่กระทำอชฌัตตธรรมให้เป็นอารมณ์โดยแน่นอน และกามจิต 54 อภิญญาจิต 2 เจตสิก 49 เว้นอิสสา อัปปมัญญา 2 ขณะที่กระทำอชฌัตตธรรมให้เป็นอารมณ์ อชฌัตตารมณจิต 62 เจตสิก 49 ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์ อายตนะ ธาตุ สัจจะแล้วได้ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุแปด สัจจะสอง ขันธ์สี่คือในเจตสิก 49 นั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือ 47 เป็นสังขารขันธ์ อชฌัตตารมณจิต 62 เป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะสองคืออชฌัตตารมณจิต 62 เป็นมนายตนะ เจตสิก 49 เป็นธรรมายตนะ ธาตุแปดคือในอชฌัตตารมณจิต 62 นั้น ทวิปัญจวิญญาณจิต 10 เป็นปัญจวิญญาณธาตุห้า สัมปฏิจฉนะจิตสอง ปัญจทวารวชนะจิตหนึ่ง เป็นมโนธาตุ อชฌัตตารมณจิตที่เหลือ 49 เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิก 49 เป็นธรรมธาตุ สัจจะสองคืออชฌัตตารมณจิต 62 เจตสิก 48 เว้นโลภะเป็นทุกขสัจ โลภะเจตสิกเป็นสมุทัยสัจ ทุติยบท ทุติยบท พหิทธารมณาธัมมา เมื่อกี้เป็นอชฌัตตา ตรงนี้เป็นพหิทธานะคะ สภาวธรรมทั้งหลายที่มีอารมณ์เป็นพหิทธธรรมอย่างเดียว หรือสภาวธรรมทั้งหลายที่กระทำพหิทธธรรมให้เป็นอารมณ์มีอยู่ องค์ธรรมได้แก่รูปาวจรจิต 15 เว้นอภิญญาจิตสอง อากาสานัญจายตนะฌานจิตสาม โลกุต รจิต 8 เจตสิก 38 ที่กระทำพหิทธธรรมให้เป็นอารมณ์โดยแน่นอน และกามจิต 54 อภิญญาจิต 2 เจตสิก 52 ขณะที่กระทำพหิทธธรรมให้เป็นอารมณ์ พหิทธารมณจิต 82 เจตสิก 52 ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์ อายตนะ ธาตุ สัจจะแล้ว ได้ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุแปด สัจจะสาม ขันธ์สี่คือ ในเจตสิก 52 นั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือ 50 เป็นสังขารขันธ์ พหิทธารมณจิต 82 เป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะสองคือ พหิทธารมณจิต 82 เป็นมนายตนะ เจตสิก 52 เป็นธรรมายตนะ ธาตุแปดคือ ในพหิทธารมณจิต 82 นั้น ทวิปัญจวิญญาณจิต 10 เป็นปัญจวิญญาณธาตุห้า สัมปฏิจฉนะจิตสอง ปัญจทวารวัชชนจิตหนึ่ง เป็นมโนธาตุ พหิทธารมณจิตที่เหลือ 69 เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิก 52 เป็นธรรมธาตุ สัจจะสามคือ โลกิยะพหิทธารมณจิต 72 เจตสิก 51 เว้นโลภะเป็นทุกขสัจ โลภะเจตสิกเป็นสมุทัยสัจ องค์มรรคแปดหรือเจ็ดที่ในมรรคจิตสี่เป็นมรรคสัจ มรรคจิตตุบาทที่เหลือ 29 ผลจิตตุบาท 37 เป็นสัจจวิมุตติ ตติยบทนะคะ อชฌัตตพหิทธารมณาธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่มีอารมณ์เป็นอชฌัตตพหิทธธรรมอย่างเดียว หรือสภาวธรรมทั้งหลายที่กระทำอชฌัตตพหิทธธรรมให้เป็นอารมณ์มีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ กามจิต 54 อภิญญาจิตสอง เจตสิก 49 เว้นอิสสาอัปปมัญญาสอง อชฌัตตพหิทธารมณจิต 56 เจตสิก 49 ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์ อายตนะ ธาตุ สัจจะแล้วได้ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุแปด สัจจะสอง ขันธ์สี่คือในเจตสิก 49 นั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิก 47 เป็นสังขารขันธ์ อชฌัตตพหิทธารมณจิต 56 เป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะสอง คือ อชฌัตตพหิทธารมณจิต 56 เป็นมนายตนะ เจตสิก 49 เป็นธรรมายตนะ ธาตุแปด คือ ในอชฌัตตพหิทธารมณจิต 56 นั้น ทวิปัญจวิญญาณจิต 10 เป็นปัญจวิญญาณธาตุห้า สัมปฏิจฉนะจิตสอง ปัญจทวารวัชนะจิตหนึ่ง เป็นมโนธาตุ อชฌัตตพหิทธารมณจิตที่เหลือ 43 เป็นมโนวิญญาณธาตุ เจตสิก 49 เป็นธรรมธาตุ สัจจะสอง คือ อชฌัตตพหิทธารมณจิต 56 เจตสิก 48 เว้นโลภะเป็นทุกขสัจ โลภะเจตสิกเป็นสมุทัยสัจ นัตถิภาวะบัญญัตตารมณจิตโดยแน่นอนสาม คือ อากิญจัญญายตนะฌานจิตสาม เจตสิก 30 และนัตถิภาวะบัญญัตตารมณจิต และโดยไม่แน่นอน 31 คือ อกุศลจิต 12 มโนทวารวัชนะจิตหนึ่ง มหากุศลจิตแปด มหากริยาจิตแปด อภิญญาจิตสอง เจตสิก 45 เว้นวิรติ อัปปมัญญา อิจฉา มัจฉริยะ รูป 28 นิพพานเป็นติกะวิมุตติ ติกะนี้ชื่อว่าอาทิรัตถนามติกะ เพราะอาศัยคำว่าอชฌัตตารมณะที่ตั้งอยู่ในบทแรกเป็นหลักตั้งชื่อ และชื่อว่าสัปปเทสติกะ เพราะแสดงปรมัตถธรรมไม่หมดยังมีเหลืออยู่